มาครับคุณผู้ชมรถหลุดจองมาครับ Vios สีขาวๆสวยๆแบบนี้ครับ 1.5 รุ่น Mid ตัวรองท็อปเป็นปี 2020 เลยคุณผู้ชมครับ เลขไมล์แค่ 57,000 โล โคตรคุ้มนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีขาวที่ไมล์น้อยที่สุดที่คุ้มที่สุดณตอนนี้ที่ผมมีแล้วนะครับดูสภาพภายในกันนิดนึง เดี๋ยวต้องสปาเพิ่มเติมอีกนะครับเบาะหนังแน่นๆ แบบนี้คุณผู้ชมครับ จอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อย QC Part ครับ รถเข้าศูนย์ตลอดอายุสัญญานะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานครับ มือเดียวจากป้ายแดงปี 2020 คุณผู้ชม ไมล์ 57,000 โล ฟรีดาวน์เอาไปผ่อน 6,400 บาทตลอดสัญญา ชอบไหมครับ ถ้าชอบ ถ้าสนใจ เดิมทั้งคันครับ ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจ Vios มือ 2 ทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กันกับผมฮะบิว Vios มือ 2 พบกันกับผมบิวเพชรยนต์นะครับ คลิปนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาดูนะ รถ Vios นะครับ ก็มันจะมีสีขาวก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายรีวิวให้ดู 1 คันนะครับ คันนั้นไมล์100,000ใช่ไหมครับ และผมบอกว่ามีอีกคันนึงไมล์57,000 โลนะครับ ก็คือคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี่แหละนะฮะ เป็น Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2020 นะครับ ได้เป็นปี 20 ด้วย อันนี้คือข้อดีเลย ปกติโฉมนี้นะครับ โฉม Gen 3 นะครับ จะผลิตเริ่มต้นตั้งแต่ปี 19 เป็นต้นไปนะ ที่เปลี่ยนชื่อเรียกเป็น Entry Mid แล้วก็ High นะครับ จะผลิตปี 19 นะครับ แต่คันนี้นะครับ เป็นรถที่ผลิตปี 20 แท้ๆครับคุณผู้ชม และมีเลขไมล์เพียง 57,000 โลครับ บอกได้คำเดียวว่าคุ้มมากสำหรับคนที่ต้องการหารถปี 20 ไว้ใช้นะครับ เป็น Vios รถหน่วยงาน มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ มือเดียวจากป้ายแดงเลย คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกครับ ข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปนะฮะ ก็ เข้าศูนย์ทุกหมื่นโล หรือว่าทุก 6 เดือนนะครับ มันจะถูกออกในสัญญาไว้เลยว่า เราจะต้องเอารถเข้าศูนย์ maintenance นะครับ ทุกหมื่นโลหรือทุก 6 เดือนตามรอบเขาเสมอเสมอ นะครับ ตรงเนี้ยรถที่คุณผู้ชม ได้เอาไปใช้นะครับ หรือว่าซื้อขายกันไปนะครับ ก็จะผ่านการดูแล maintenance ศูนย์มาตลอดอายุสัญญาการใช้งานของเขาเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราสบายใจได้นะครับในการเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งรถเกรด A รถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ตรงนี้สบายใจได้นะครับ แล้วก็เพชรยนต์ล่าสุดนะครับ เราได้รางวัล Champion of the Year นะครับปี 2024 มาด้วยนะครับ จากรางวัลเขาเรียกว่าจากธนาคารธนชาตนะฮะก็ให้รางวัลนี้เรามานะครับจาก 3,000 dealer ทั่วประเทศนะครับ เพชรยนต์เราเป็นอันดับหนึ่ง นะครับประมาณนี้ในเรื่องของความสบายใจในการเลือกซื้อรถยนต์กับทางเรานะครับแล้วก็ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายสนใจนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปครับ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับกับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 20 คันนี้ครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาท ตลอดอายุสัญญาครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ เริ่มต้นที่ 2.79%ที่ 4 ปีฮะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีครับ เอาไปเลยครับ 2.39%ที่ 4 ปีนะครับ ต่างจังหวัดออกรถได้ มีบริการฝากเซ็นถึงที่นะครับข้าราชการและวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมนะครับ ได้ rate ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นไปเลย 2.79%แบบไม่ต้องมีเครดิตนะครับ แบบไม่ต้องมีเครดิตเอาไปก่อนเลย 2.79% นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเครดิตก็เอาไปเลยครับ 2.39% ที่ 4 ปีนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มๆเลยในเรื่องของ rate ดอกเบี้ยเป็น flat rate ตายตัวนะครับ ผ่อน rate นี้ตลอดอายุสัญญาเลย ก็คุ้มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะ ถ้า สนใจยังไงติดต่อมาเบอร์โทรหน้าคลิปนะครับ คลิปนี้ผมไล่เรียงรายละเอียดให้ดูเหมือนเดิมหัวน็อตเป็นอาร์คทุกส่วนโครงสร้างของตัวรถนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับไฟหน้านะ ตัว Vios 1.5 ตัว Mid นะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกแก้วกลมๆ ใสๆแบบนี้ มี daytime ไฟหรี่นะไฟหรี่ที่ทำหน้าที่เป็น daytime running light เนี่ย LED แบบ line guiding ด้านบนเป็นสีแสงสีขาวนวลๆแบบนี้สวยงามนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อย daytime running light นะครับที่ทำหน้าที่เป็น ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน LED แบบ 4 เมตร มีติดตั้งมาให้แล้วทั้ง 2 มุมกันชนด้านหน้านะครับ ผิวพรรณสวยงาม รอบคัน ไม่มีรอยสะเก็ดหินนะครับ ฝากระโปรงนะ เรียบเนียน เหลี่ยมสันฝากระโปรงคมชัดนะฮะแก้มเดิมๆนะครับ ไล่เคาะได้ สวยๆเลยแก้มบางๆเลยคุณผู้ชมครับ 379,000 แล้วได้รถปี 20 ไปใช้นะครับ ได้สีขาวหลายคนเนี่ยชื่นชอบรถสีขาวเป็นทุนเดิม ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยกับไมล์57,000 โลคุณผู้ชม ไมล์57,000 โลเนี่ยไม่ได้หาง่ายๆนะคุณผู้ชมรถปี 20 นะ Vios ปี 20 เนี่ยถือว่าคุ้มๆเลยนะครับ แล้วความเป็น Vios เนี่ยค่อนข้างจะอึดถึกทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ใครที่มองหารถที่แบบว่า อยากใช้แบบยาวๆ ไม่ต้องจุกจิกอะไรมากมาย การดูแล maintenance เข้าศูนย์อะไรต่างๆเนี่ยประหยัดตังค์นะครับ Vios ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ 14 10 ถึง 16 กิโลต่อลิตรเลยสำหรับเครื่องยนต์ที่เป็น เครื่องยนต์ CVT นะครับ เป็น 2NR FBE นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่จับคู่มาพร้อมกับเกียร์ CVT แบบ 7 สปีดนะครับจะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะ คุ้มๆเลยนะครับ น้องๆ Eco Car เลยแต่เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ประมาณนี้ แม็กเดิมโรงงานครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ระบบเบรกเป็น ABS ฮะ เสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD นะครับ ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบการลื่นกระถลายการล้อหมุนฟรี หรือว่า traction control เนี่ย ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดคันนี้ เบ้าโช้คซุ้มล้อฮะ สวยงามนะครับ เบ้าโช้คซุ้มล้อ มาร์กสีโรงงาน ซุ้มล้อนะครับดำสนิทนะ ตัวตะเข็บ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้เลย สวยงามมากคุณผู้ชมเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัด ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้ม ได้เป็นรถสีขาวไปใช้ด้วยนะคุ้มๆเลยคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะครับภาษีพรบผมต่อให้หมดนะครบทุกอย่างนะพร้อมเรียกว่าพร้อมใช้งานนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ภาษีพรบต่อให้ครบในราคานี้เลย 379,000 และคุณผู้ชมเอาฟรีดาวน์ไปผ่อนอยู่เพียง 6,400 บาท ใครที่อยากใช้เงินดาวน์เพิ่มเติมได้ไหมไม่ได้บังคับครับใช้ได้นะครับบางคนบอกว่าก็ผมมีเงินนะคุณบิวใช่ป่ะคุณผู้ชม บางคนมีตังค์อ่ะอยากจะดาวน์50,000แสนหนึ่งได้หมดเลย แล้วแต่พี่นะครับบอกผมได้เดี๋ยวผมคิดค่างวดให้ใหม่ได้นะครับ rate นี้ที่ผมแจ้งเบื้องต้นนะผ่อน 6,400 บาทเนี่ยคือ rate ที่ไม่ดาวน์นะครับแล้วก็เอาไปผ่อนอยู่ 6,400 บาท 7 ปีนะครับอันนี้คือ rate นี้กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน นะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับฟิล์มรอบคันเป็น 60นี่กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยคุณผู้ชมแล้วดูภายในฮะสวยๆเอี่ยมๆเลยครับเบาะได้เป็นหนังเรียบร้อย เดินด้าย stitching สีขาวนะครับนี่ เดินด้ายสีขาวมานะจอ touch screen มีให้แอร์ auto พวงมาลัย multifunction แล้วคุณผู้ชมดูตรงนี้ อันนี้เป็น QC Pass นะครับ QC Pass ที่รถเข้าศูนย์เนี่ยรถเข้าศูนย์มาตอนไมล์40,000 กว่าๆนะครับตอนนี้ไมล์57,000นะครับก็เนี่ยเข้าศูนย์มาทุกระยะเลยนะก็ถือว่าคุ้มๆเลยแผงประตู สีดำตัดกับสี rose gold นะครับ ตัวเม็ดอาร์คของมุมประตูต่างๆนะก็อยู่ครบถ้วนซีลประตูนะครับเดิมๆเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้เลย โครงสร้างผมไล่ให้ดูนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปขึ้นฝั่งคนขับสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์แล้วท้ายคลิปเนี่ยผมจะไปเปิดในเรื่องของหน้าห้องเครื่องให้ดูนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ดูหัวน็อตเม็ดอาร์คหน้าห้องเครื่องด้วย ตรงนี้ไล่หัวน็อตเสา B ก่อนหัวน็อตเสา B ฮะเดิมๆไม่มีขยับทั้ง2ตัวเลยนะแผ่นเพจด้านล่างครับไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับปี20แท้ๆปี20แท้ๆนะตรงนี้นะครับไม่ใช่ 19.20 เป็นปี20แท้ๆเลยนะคุณผู้ชมที่สนใจนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปนะครับรีบติดต่อมานะครับคันนี้จริงๆหลุดจองมานะต้องบอกก่อนนี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับหลุดจองมานะครับลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยเขาจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับก็เลยหลุดจองมาผมก็เลยหยิบคันนี้มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับรถปี20ที่มีเลขไมล์ 57,000 โลก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วตัวรถเนี่ยได้เป็นสีขาวนะครับก็ถือว่า ต้องบอกว่าสีขาวเนี่ยหลายคนชื่นชอบนะฮะ สมัยเนี้ยต้องบอก คุณผู้ชมว่ารถทุกวันนี้นะครับส่วนมากอ่ะ ผมให้ประมาณ 50% เลยเป็นสีขาวคนชอบใช้สีขาวกันส่วนมากเลยนะครับถ้าเป็นบุคคลใช้นะถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยเขาจะใช้สีบรอนซ์เงินกันนะครับส่วนมากนะครับที่เป็นรถหน่วยงานเนี่ยเขาจะใช้รถสีบรอนซ์เงินกันแต่คนเราเนี่ยส่วนบุคคลแล้วนะครับเขาจะชอบรถสีขาวกันซะมากผมก็ไม่เข้าใจนะอาจจะเป็นสีที่สว่างดูสะอาดสะอ้านอันนี้ก็เป็นไปได้ส่วนตัวผมก็ชอบรถสีขาวเหมือนกันนะฮะแต่รถหน่วยงานเนี่ยมันก็จะมีปะปนกันไปนะครับสีดำก็มีนะรถหน่วยงานนะครับแล้วแต่ว่าจังหวะนั้นมันมีสีไหนเขาก็จะไปใช้สีนั้นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงิน นี่ด้านหลังไฟท้ายจะเป็น LED เรียบร้อยหมดแล้วโลโก้ทุกอย่างมีครบนะครับก่อนจะพาไปเปิดประตูด้านหลังผมขอนี่แงะตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับดูยังไงเดิมไม่เดิมเปิดขึ้นมาครับ นี่เห็นไหมฮะคุณผู้ชม ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คแล้วก็ตัว mark สีโรงงานนะครับรอยคีบระบอดอยู่ครบถ้วนครับ อันนี้เดิมๆจะต้องมีสีแบบนี้นะครับ ตัวที่เป็นรอยคีบระบอดโรงงานนะถ้าไม่เดิมเนี่ยมันจะโดนเหมือนโดนพ่นสีมา ถ้าไม่มีรอยเนี้ยพูดง่ายๆถ้าไม่มีรอยเนี้ยโดนพ่นสีมาแน่นอนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงสวยๆ 379,000 คุณผู้ชม ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ถือว่าเป็น rate ที่ค่อนข้างจะถูกที่สุดในตลาดแล้วนะฮะในเรื่องของดอกเบี้ยต่างๆนะครับ ตรงนี้ เพชรยนต์เนี่ยเราเป็น dealer เกรด A นะครับ rate ดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้ที่มันถูกที่สุดของธนาคารนั้นๆอยู่แล้ว ตรงนี้สบายใจได้นะครับ เลือกซื้อรถกับเพชรยนต์เนี่ยคุณผู้ชมพี่ๆสบายใจได้ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพรถนะครับ เรื่องดอกเบี้ยอัตราการผ่อนต่างๆนะฮะเพราะเราเป็นเกรด A นะครับเราเป็น dealer prefer ของธนาคารต่างๆ ตรงเนี้ย มันทำให้ สิทธิประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยมันได้รับเต็มที่นะครับ เรื่องรถยนต์ก็แล้วแต่รับประกันให้ทุกอย่าง ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำออกในสัญญาให้ และทุกคันเนี่ยผมตรวจสภาพรถให้ฟรี 274 จุดนะครับ ตรงนี้ธนาคารจะมาตรวจเองนะส่ง inspector นะครับบริษัทข้างนอกเลยแหละ มาตรวจสภาพรถให้เราพร้อมกับมีใบ cer ออกมาให้เราว่ารถเป็น 5 ดาวเกรด A การันตีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ นะครับ คุ้มเลยสำหรับตัวแต่ละคันที่เรา เลือกใช้กันนะครับอ่ะด้านหลังเดี๋ยวผมมาพามาดูต่อด้านหลังนะครับ โครงสร้างด้านหลังเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังฮะหัวน็อตครับนี่ฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะครับ ไม่มีรอยขยับเดิมๆซีลเล็บจิกเข้าแบบนี้ นี่เป็นรอยเล็บนะครับ ฝาเดิมๆไล่คอได้หมดเลยนะรถทุกคันที่ผมนำมารีวิวนะครับ ก็จะเป็นรถที่เรียกว่าคัดเกรดมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับจริงๆเนี่ยรถเพชรยนต์เนี่ยเยอะอ่ะผมแพนกล้องให้ดูนิดนึงจริงๆเนี่ยรถเพชรยนต์เยอะ 450 คันตอนนี้นะ 450 คัน เราจะคงสต็อก 450 คันเนี่ยไว้ตลอด พอขายปุ๊บเราก็จะเติมเข้าเติมเข้าเติมเข้าตลอดนะครับคันไหนที่ผมกล้ามาถ่ายรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยเรียกว่าผมคัดมาแล้วชั้นหนึ่งนะครับว่าอ่ะในกลุ่มในแก๊งเนี้ยนะครับคันนี้มันสวยนะครับสภาพมันมาไม่ช้ำอ่ะผมถึงจะมาถ่ายรีวิวให้ได้ดูลงช่องกันให้ได้เลือกจับเลือกจองกันนะครับด้านหลังเดิมๆหมดเลยอ่ะด้านท้ายเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับด้านหลังนี่ดูยังไงเดิมไม่เดิมนี่ซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แผ่นแดมครับ ลากยาวไปจนถึงตัวในเลย นี่ด้านในสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ ถ้าไอ้ซีลทำมะพร้าวตัวนี้ไม่ใช่สีขาวเปลือกไข่นะเราสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถเนี่ยมันมีการชนมาให้ผมพูดแบบนี้เลยตรงๆนะครับมันชนแล้วมันก็ซ่อมซีลพ่นสีทับมานะครับถ้าไอซีลสีขาวตรงเนี้ยสีขาวเปลือกไข่เนี่ยมันเป็นสีเดียวกับตัวถังรถเมื่อไหร่เนี่ยคุณผู้ชมสันนิษฐานแบบนั้นได้เลยนะครับแผงตั้งท้ายครับเดิมๆนะซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ ลากยาวมาครับหลุมแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนหมดทุกอย่างนี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะสีขาวเปลือกไข่แบบนี้เลย 379,000 คุณผู้ชมได้รถปี 20 ไปใช้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาท ตลอดอายุสัญญา แล้วเลขไมล์เนี่ย 57,000 โลคุณผู้ชม ไฟเบรกตรงที่ 3 นะครับ กระจกหลังไล่ฝ้ากระจกหลังเดิมแท้โตโยต้า อ่ะครบถ้วนทุกรายละเอียด คุณผู้ชมครับ ถ้าตัดสินใจอยู่ ชอบสีขาวเป็นทุนเดิมอยู่ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าเกิดว่าชอบสีขาวสำหรับ Vios นะครับ คันนี้คือที่สุดในบริษัทเพชรยนต์แล้วณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้นะ คันนี้คือเลขไมล์น้อยสุดแล้วได้ปี 20 ด้วย เบาะหลังแน่นตึบนะครับ คุ้มคุ้มนะฮะ รอยครีบระบบโรงงานคมกริบนะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยอะไรนะครับ สีผิวพรรณไม่เป็นเปลือกส้มนะครับ เอามือลูบไปเนี่ยเรียบเนียนเสมอกันเลย คุ้มคุ้มคุณผู้ชมครับ สามารถมาดูรถได้นะครับ ตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่สะดวกจริง ๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปเนี่ยเหมือนให้พี่ๆมาดูรถที่บริษัทเองอยู่แล้วนะครับ ไล่แกะไล่แงะให้ดูเหมือนอารมณ์ที่พี่มาต้องมานั่งดูรถเองที่บริษัทนะครับ พี่ๆก็ต้องแกะต้องแงะแบบนี้แหละนะครับ ตรงนี้ผมเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้ว ให้พี่ๆได้เห็นชัดๆแบบนี้แหละนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เห็นแค่รูปเนาะ เราเห็นเป็นแบบเนี้ยคลิปตัวเป็นๆนะครับนะ มันก็ช่วยให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน นะ คุ้มเหมือนกันนะคันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟหน้านิดนึงนะฮะนี่ไล่แกะไล่แงะให้ดู นะครับ ทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลย 379,000 ครับ ถ้าสนใจรบกวนรีบติดต่อมานิดนึงนะครับ พี่ๆที่สนใจเบอร์โทรหน้าคลิปนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะ โดยตรงได้เลยนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายนะ เดี๋ยวผมดูแลให้เป็นการส่วนตัวเลย เดี๋ยวเลือกคัดสิ่งที่ดีๆที่สุดให้คุณผู้ชมเองนะครับ หัวน็อตเดิมๆครับ เสาบีไม่มีขยับ น็อตเสาบีเดิมๆไล่ลงมาด้านล่างฮะ สติกเกอร์ลมยางครับ สติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนติดตั้งอยู่ครบถ้วนหมดเลย ไม่มีลอกไม่มีถลอกอะไรนะครับ เดิมๆครับ ประมาณนี้ อ่ะ สวยๆ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์หน้าห้องเครื่องต่อจากนี้นะครับ รอกันแป๊บหนึ่งอ่ะผมสตาร์ทเครื่องให้ดู ทีเดียวติดนะครับ ผมเปิดประตูไว้ด้วย อาจจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์กันชัดเจนนะครับ แล้วก็ไอตัวสีฟ้าเนี่ยคุณผู้ชม มันจะเป็นตัวบอกเกนะครับ ความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ สีฟ้าเนี่ยแสดงว่าเครื่องเย็นนะครับ พอเครื่องเย็นเนี่ยพอเราสตาร์ทใหม่ๆเนี่ยเครื่องมันจะเย็นนะครับ ต้องรอมันหายไปก่อนนะฮะแล้วก็ถึงขยับรถได้ปกติทั่วไปนะครับ เลขไมล์ครับ 57,926 กิโลเมตร ผมตีว่าให้58,000 เลยนะครับ ผมตีให้ 58,000 โลเลย แล้วได้รถปี 20 ไปใช้อ่ะเนี่ยคุณผู้ชม ราคาเนี้ย คุ้มๆนะครับ 379,000 นะครับ ผมไม่มีบอกผ่านบอกเกินนะครับ เอาบริษัทตั้งราคาไหนเนี่ยผมขายราคานั้นนะครับ ราคา 379,000 ครับ สนใจรีบติดต่อมาครับ ผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ 6,400 บาทตลอด ขออภัยตลอดอายุสัญญานะครับ เครื่องเสียงครับมีให้เรียบร้อยนะครับ มีจอทัชสกรีนให้ 6.7 นิ้ว มีกล้องถอยให้นะครับ ครบทุกอย่างในเรื่องของออปชันฟังก์ชันระบบความปลอดภัยต่างๆนะใส่แผ่น DVD ได้นะครับ รองรับ T-Link นะครับรองรับตัวบลูทูธ USB ใส่ได้ แอร์เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะครับตัวเกียร์เป็นขั้นบันไดนะฮะก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นฝาขาวนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2 NR FBE เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์ที่เรียกว่ามีการประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเครื่องยนต์ตัว gen เก่าที่เป็นเครื่องยนต์ฝาดำที่เป็น 1 NZ นะครับตัวนี้จะประหยัดน้ำมันกว่านะครับก็ถือว่าคุ้มๆครับเป็นตัว gen สุดท้ายของ Toyota Vios แล้วนะครับพอข้ามจากคันนี้มานะครับพอข้ามจาก gen 3 ตัวนี้มานะฮะมันจะข้ามมานี่เลย Yaris a t i v นะครับจริงๆเนี่ย Yaris a t i v คือ Vios Gen 4 คุณผู้ชมตามพื้นฐานแล้วนะครับตัว a t i v เนี่ยคือ Vios Gen 4 นะครับก็ บางคนเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเรียกทำการตลาดเป็น Yaris a t i v แทน จริงๆมันก็คือ Vios Gen 4 นี่แหละถ้าให้เปรียบเทียบกันจริงๆนะครับประมาณนี้แต่ทีเนี้ยถ้าเป็น Yaris a t i v เนี่ยราคามันค่อนข้างจะโดดนิดนึงราคามันก็จะไป 400,000 ไปปลาย 400,000 กลางๆเลยนะครับมันจะค่อนข้างจะโดดนิดนึงนะเรทผ่อนมันก็จะแพงขึ้นกว่าเดิมถ้าใครชอบใครไหวก็ติดต่อมาก็ได้นะครับ Yaris a t i v ผมก็มีให้เลือกรับชมเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับตามที่ผมแจ้งไปเนาะ Duo VVTi นะครับ4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,500 cc 1.5 ลิตร 108 แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์รหัส 2NR FBE นะครับรองรับน้ำมัน E85 นะครับแต่แนะนำเป็น 95 โซฮอลได้นะครับตรงนี้ก็ใช้ 95 ดีกว่านะครับ ในเรื่องของการประหยัดค่าน้ำมันผมว่านิดหน่อยนะแต่ 95 เนี่ยมันถนอมเครื่องยนต์มากกว่านะครับเดี๋ยวนี้ก็เติม 95 ดีกว่าออกเทนสูงกว่านะครับประมาณนี้ โครงสร้างด้านหน้าตัวรถห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นฮะ 379,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาทนะครับสนใจรีบติดต่อมานะครับรีบติดต่อมามีคันเดียวนะสีขาวตอนนี้ที่คุ้มที่สุดที่ไมล์น้อยๆแบบนี้นะฮะไมล์ 57,000 โลนะเบ้าโช้คนะครับเดิมๆครับตะเข็บเม็ดอาร์คไม่มีรอยแกะรอยแงะคุณผู้ชมดู นะครับไม่มีรอยแกะรอยแงะสติ๊กเกอร์มอกครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนน็อตคานครับน็อตแก้มฮะเดิมๆไม่มีขยับ ประมาณนี้เลยนะครับเดิมๆไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงฮะไม่ขยับนะ มีรอยขยับเนาะมีรอยขยับนิดนึงนะครับมีรอยขยับมีก็บอกมีนะคุณผู้ชมนะครับรอยขยับเนี่ยเพราะอะไรนะฮะหัวฝากระโปรงนะครับเดิมแท้โตโยต้าคุณผู้ชมสบายใจได้ฝากระโปรงไม่ได้เปลี่ยนอะไรมานะครับถามว่าทำไมขยับเก็บริ้วเก็บรอยในเรื่องของรอยสะเก็ดหินนะครับนะฮะมันก็จะมีบ้างที่ขยับนะครับเพราะว่าทำสีบนตัวรถเนี่ยเก็บรอยสะเก็ดหินเนี่ยมันทำบนตัวรถไม่ได้มันจะเป็นคลื่นสีนะครับมันจะเป็นคลื่นสี ก็ต้องถอดไปทำพูดง่ายๆเลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะไม่ต้องคิดมากนะครับเดิมๆนะครับเนี่ย น็อตคานน็อตแก้มเนี่ยเดิมๆนะครับรถมันก็ต้องมีเก็บผิวพรรณบ้างเล็กน้อยนะครับบางคันก็ไม่มีรอยขยับเลยนะครับมันเป็นแล้วแต่ว่าไอ้คันนั้นๆน่ะมันโดนรอยสะเก็ดหินมา เยอะหรือว่าลึกแค่ไหนที่จะต้องเก็บงานไหมนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างติดตั้งอยู่ครบถ้วนหมดเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับ ดูยังไงถ้าหัวน็อตขยับให้เป็นข้อคิดดูยังไงแล้วสบายใจคุณผู้ชมซีลด้านข้างนะครับฝากระโปรงอ่ะน็อตมันมีรอยขยับก็จริงแต่คุณผู้ชมไปจิกดู เห็นไหมครับนี่ ซีลเดิมๆนิ่มๆนะครับไม่ได้รถไม่ได้ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนซีลมาด้านบนเหมือนกัน นี่ จิกซีลเห็นไหมครับ นี่นะครับรอยเล็บนะครับรอยซีลนิ่มๆแบบนี้นะครับรถไม่ได้ซ่อมซีลถ้ารถซ่อมซีลมานะครับซีลบางทีมันจะมองมันจะไม่เหมือนอันเนี้ย แล้วมันก็จะแข็งนะครับเล็บจิกไปในเล็บแตกนะครับ <laughs> เล็บแตกเลยนะครับจิกไม่เข้านะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่หา Toyota Vios นะครับ 1.5 รุ่นมิดปี 20 ไว้ใช้คันนี้ไมล์ 57,000 โลนะครับคุ้มเลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,400 บาทตลอดสัญญานะครับใครสนใจรีบติดต่อมานะครับสีขาวผมมีคุ้มสุดก็คันนี้นะครับดีที่สุดในบรรดาสีขาวที่มีณตอนนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชื่นชอบสีขาว โทรมาได้เลยโดยตรงครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ